ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคย ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผมวันนี้พอดีมีของมาลงนิดหน่อยนะครับผมเป็นคันหน้า 3 รุ่น 3 แบบ 3 สหายนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาชมเป็นรีวิวสั้นๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะฮะนี่3อย่าง3รุ่นนะครับผมเป็นคานหน้าตระกูลอีซูซุนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอีซูซุบัดดี้นะครับผมดรัมเบรกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นพี่รองนะครับผมอีซูซุบัดดี้เป็นรุ่นใหม่ดิสเบรกนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่นะครับผมอีซู แอล ดิสเบรกนะครับผมนะมากัน 3 รุ่น 3 แบบนะครับผมนะฮะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับท่านใดที่ถามหาของกันนะครับผมเพิ่งเข้ามานะครับผมนะฮะที่ประจับมาจองกันได้นะครับสำหรับคลิปรีวิวแบบเต็มๆก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ตามหลังนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับพอดีของเพิ่งมาลงนะฮะยังไม่ได้จับเก็บเข้าที่เข้าทางกันเลยนะครับผมนะฮะเลยทำคลิปรีวิวให้คุณลูกค้ามาได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมนะฮะหากท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่โทรศัพท์ 0817303512 นะครับหรือว่าแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook ก็แอดไลน์มาคุยกันได้ครับแอดไลน์ที่เบอร์ 0817303512 นะครับหรือท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงก็มาได้เลยครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา มาไม่ถูกก็เข้า Google Map ครับพิมพ์ชื่อร้านชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะมาดูมาชมตัวจริงกันที่ร้านได้นะครับผมนะฮะมาสวยๆสดๆกันเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆกิ๊บๆนะฮะใหม่เอี่ยมนะครับแทบจะ100%แทบจะเป็นของใหม่กันเลยนะครับผมนะฮะมาจับมาจองมาดูมาชมกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ